คือตอนยังไม่มาทำเนี่ยกลัวมากเลยพอมีคำว่ารากฟันเทียมเนี่ยคือกลัว แต่พอทำแล้วเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดามพวรรณโพไข่ขหบดีนะคะ อายุ 51 ปีค่ะ คือตอนแรกอะค่ะ เราไม่มั่นใจเพราะว่าเรามีฟันที่แบบเป็นช่องฟันใช่ไหมคะ เพราะเหมือนกับไม่มีตั้งแต่ เด็กตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ในตำแหน่งนั้น ค่ะ ก็เลยแบบว่า ไม่กล้ายิ้มเต็มที่หรือว่าอะไร เพราะว่าเหมือนกับฟันหลอมันค่ะ มีช่อง ก็เลยสนใจเรื่องรากฟันเทียมราก ก็เลยอยากจะปิดช่องฟัน ค่ะ ก็เลยมาทำรู้สึกว่าจะดูจากใน น่าจะเป็นเว็บไซต์อะค่ะ คือตอนแรกตั้งใจมาทำแต่ฟันด้านบนนะคะ เพราะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยมันสวยก็เลยทำด้านล่างด้วยค่ะ คือตอนยังไม่มาทำเนี่ยกลัวมากเลยพอมีคำว่ารากฟันเทียมเนี่ยคือกลัว แต่พอทำแล้วเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำก็มาทำได้เลย ค่ะ ตอนแรกมาด้วยความจำเป็นต้องทำเพราะว่า กลัวหมอฟันนะคะ ตอนนี้ก็ปกตินะคะ เหมือนกับฟันเราปกติเลย ไม่ได้ระวังอะไรมาก เพียงแต่คุณหมอบอกว่าอย่าไปกัดอะไรที่มันแข็งๆแค่นั้นเอง คุณหมออิสรพงษ์คุณหมอเป็นกันเองมากเลย แล้วก็พูดให้เราสบายใจว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เราก็เลยว่างั้นก็ ลองทำดูค่ะ ทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ เบ็ดเสร็จในคุณหมอท่านเดียวเลยค่ะ แนะนำคนในครอบครัวมาทำแนะนำสามีมาทำค่ะ สถานที่นะคะ ติดถนนด้วยหาง่าย แล้วก็พอเข้ามาก็สะอาดนะคะ แล้วพอได้คุยกับคุณหมอ คุณหมอก็ใจดีให้คำปรึกษาว่าอันไหนที่เรากลัวหรือเราไม่มั่นใจคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ลองดูพอทำแล้วก็ติดใจก็ทำทั้งฟันบนและฟันล่างเลย